สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหาแม่น้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ
สนใจสั่งครีม
<laughs> สนใจสั่งครีมว่าซั้น
เออ
ครีมก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้อยู่ซ้ายมือนะคะ ผู้ใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่น้อยบ่สบายบ่คือได้ปิดแมส
บ่อันปิดซื่อๆบ่ได้บ่เป็นหยังคอก็บ่เจ็บดอก
<laughs> จ้า
แต่ว่าเสียงมันนี่เพราะว่านอนห้องแอร์กับหลานนะเอฟ
นอนห้องแอร์กับหลานติ
ซี สวัสดีจ้า เอฟ ซี น้อง
น้องซีนกค่ะ
นก เออบ่พ้อกันกับแกโดนแล้วแกเรียนหนังสือเนาะ
<laughs> จ้า
อันเสียงสิกะสิแหบเพราะว่าแพ้แอร์นำหลานก็เลยปิด
แพ้แอร์บ่ งวดว่างหั้นบ่งวดถูกอยู่แม่นบ่
บ่เจ็บดอก ถืกอยู่ อันเลขเข้าอยู่แต่ลูกสาวถืกห้าหมื่นตัวยายน้อยนั่น
บ่
คือเลขตัวนี้น่ะศูนย์ห้าศูนย์ฝันได้ตัดออกไปเป็นเงินแปดร้อยบาท
<laughs>
<laughs> ว่ามันหลายตัวซื้อเบิดเจ็ดพัน
บ่ ป๊าด
เจ็ด
ได้ทุนคืนบ่ล่ะแม่
เจ็ด บ่ซื้อตัดออกเลยแม่นก
ตัดออกเลยแม่นบ่ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออ ศูนย์ห้าศูนย์เพราะว่ายายน้อยฝันว่าเขายกมือขึ้นหานิ้วขี่รถจักรยานมาแต่สี่แยก
จ้า
เออบ่ฮอดเอานี่ซื้อเอาซะเลขว่าซั่นเอ้าสิซื้อตัวใดยายน้อยว่า
จ้า
ให้หาตัวเดียวบ่จักตัวซื้อแล้วว่าซั่นเขาเลยว่าเหลียวเบิ่งที่ล้อรถจักรยานมีจักล้อเขาว่า
จ้า
ก็เลขห้าศูนย์ศูนย์แม่นบ่
ห้าศูนย์ศูนย์
มันก็มาออกศูนย์ห้าห้าศูนย์ข้างล่างก็มาออกเจ็ดศูนย์
จ้า จ้า
จักรยานเด้
จักรยานเออ
เออ
เป็นเจ็ดศูนย์อีก
เออ
เข้าแม่นบ่บัดนี้
เข้าบัดนี้งวดนี้ยายน้อยฝันว่ามีผัวเมียเจ้าที่อยู่นี่ล่ะเพิ่นมาเถียงกัน
จ้า
บ่ได้ศูนย์มาหยังให้กันดอกมาเถียงกันว่าเจ้าก็บ่บอกเขาว่ามันเบิดโลดเลขกันนะมันจังมาได้ลำลีลำไรนำเขา
จ้า อืม
บอกสามตัวเขาไปเลย
จ้า
เออบัดนี้ผู้ผัวแล้วเออข้อยบอกเขาอยู่แล้ว
อืม
เจ้าอย่าสิเอ็นอันนี้ยากหลายข้อยสิบอกเขาบัดนี้นั่งอยู่โดนเติบผู้ชายเจ้าที่ผู้ชายแล้วย่างไปแล้วเขียนเลขใส่กระดาษให้ยายน้อยตัวนี้ล่ะ
จ้า
นี่เพิ่นก็เฮ็ดสายมาดิโนสายสายมามามาใกล้หน้ายายน้อยอื้อว่าซั่นซื้อเอาซะว่าซั่น
จ้า แปดตัวเดียวนี่บ่
แปดตัวเดียวยายน้อยว่าสิซื้อจั่งใดล่ะแปดตัวเดียวยายน้อยว่าจั่งซี้
<laughs> แม่นเนาะ
บัดนี้คืนที่สองมา ยายน้อยเลยมาฝันฝันอีกมานั่งเถียงกันเอ๊ะ
จ้า <laughs> รูปหล่อแท้วะ
ว่ามันแพ้น้ำยาตัดผมบ่นะ
จ้า
เห็นบ่
อืม
แกงพี่บิ๊กไบค์
<laughs>
เออเอานี่แหละบัดนี้บอกของคนเด้อเพิ่นนี่บัดนี้ก็เลยว่าสิซื้อจั่งใดล่ะหือว่าซั่นยายน้อยว่า
จ้า จ้า
บัดนี้ก็เลยเอาไปคืนที่สามบัดนี้ไปทางไหนมั่งนี่ก็จมแต่น้ำเลขเนาะ
อื
ซื้อบ่เป็นซื้อบ่เป็นมันก็โง่หลายแท้
เจ้าที่เพิ่นบอกบ่แม่
เพิ่นว่าเพิ่นเลยเออเพิ่นเลยเขียนให้เป็นเป็นหัวพญานาคสองหัวออกมานี่อ่าเป็นหางเพิ่นเพิ่นเลยมาขีดตัวแดงๆต่อเลขแปดขีดจืดมาสีแดงไหมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ขีดจืดมาโลด
อืม
ขีดแบ่งกลางให้ยายหน่อยเพิ่นเขียนเลขแปดใส่นี่เพิ่นก็ขีดจืดทั้งนี้จะเป็นหัวพญานาค
จ้ะ
ขีดจืดโลดแบ่งครึ่งเป็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นซี้หน้ายายหน่อย
แบ่งครึ่งติ
มันก็โง่แท้เลขแปดแบ่งครึ่งมันก็ซั่วแท้มึงเฮ็ดเป็นบ่ว่าซั่น
อืม สี่บ่
ยายหน่อยมีความฝันยายหน่อยเลยว่าตีแปดสี่สี่ความคิด
จ้ะ จ้ะ
เออแปดสี่สี่บ่แปดแบ่งแบ่งครึ่งเฮ้ยแบ่งครึ่งเพิ่นบ่แม่นว่าสี่สี่แปดสี่บ่เนาะ
บ่
เออความคิดยายน้อย
แม่นอยู่แบ่งครึ่งเนาะแปดสี่จั่งซี้บ่
เออ แบ่งครึ่งเนาะ อืมแปดสี่บัดนี้ยายน้อยเลยเขียนไว้สี่สี่อันนี้เลขยายน้อยขอนำเพิ่นดอกนำซุมเพิ่นมาถามว่าเพิ่นบอกดอกเลขซุมนี้
จ้ะอัน อันนี้พวกนี้แม่นบ่
อันนี้เลขยายน้อยเออ
อันนี้บ่แม่นแม่นบ่นี่อ๋อ
เอออันนี้บ่แม่นดอกนี่
ของแม่น้อยมีแปดสี่สี่
อืม อืม
สามตัว
เออบัดนี้พี่มาเบิ่งตัวนี้นี่เลขลูกสาวนี่ซุมเลขยายน้อยเขียนไว้แล้วนี่ของยายน้อยนี่นี่นี่
จ้ะ อืม นี่เนาะ อันนี้ของยายน้อย
อืมอืม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่โฟกัส แปดหกสี่
อืม
สี่แปดหก หกสี่แปดหก
อืม
แล้วก็สี่ศูนย์
อืม
บ่มีแปดสี่บ่ของแม่น้อย อันที่ว่าฝันว่างหั้นนี่
ก็บอก เออก็นี่บอกเพิ่นซื้อกลับเอานี่เด้
อ๋อ กลับเอาอ๋อ
นี่เด้ เออนี่สี่แปดแปดสี่แปดหกหกแปดหกสี่นี่นี่เด้อันนี้แปดหกแปดสี่ก็เพิ่นกลับเฮ็ดเอาโลดนี่
จ้ะ กลับเอาเนาะค่ะเล่น
เออ
เล่นหกประตูเอา
เออเออเออ
จ้ะ อันนี้ของผู้ใดนี่บนล่าง
ของไอโอ
ของพี่โอลูกสาวยายน้อยเนาะค่ะ
เออ เออบางนึงเขาเรียกเขา
บ่
เออ
เพิ่นให้มาเทื่อละจักตัว หนึ่งสองสาม
สี่ตัวบนสี่ตัวล่างสี่ตัว
สี่ตัวบนสี่ตัวล่างเนาะค่ะ
อืมอืม
สองหก สี่หก แปดแปดบ่แม่ แล้วก็เจ็ดสอง
ไป
นี่นี่ แปดสี่บ่
แปดสี่
โอ้ เห็นเป็นแปดแปด สองหก สี่หก แปดสี่ เจ็ดสอง บนเนาะค่ะ แล้วก็อันวงกลมนี่เป็นตัวเน้นแม่นบ่แม่
เออเออตัวนี้
แปดสี่กับสองหกค่ะ ของลูกสาวแม่น้อยอยู่เกาหลีเนาะจ้ะ อันนี้ล่างเพิ่นให้มาสามหก หกศูนย์ เก้าสี่ แปดเก้านะคะ ที่เน้นให้ก็แม่นหกศูนย์
เออ
จ้ะ หกศูนย์เนาะค่ะ สี่ตัวบนสี่ตัวล่างของแม่น้อยก็มีแค่แปดหกสี่แล้วก็เล่นหกกลับเอา แล้วก็สี่ศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เออ เออตัวสี่ศูนย์นี่ก็สิบอกเลยนี่ฝันว่าเด็กเด็กน้อยผู้หญิงมาตายอยู่เฮียนสี่คน
ป๊าด เด็กน้อยผู้หญิง
เออบ่บ่แม่นเบบี้เด้ซ้ำปห้าปหกนี่นะ
ป. ห้า ป.
เออ
หก อายุสิบกว่าปีนี่ล่ะเนาะ
เออเออเป็นผู้ใหญ่แล้วซ้ำนั้น
สิบเอ็ดสิบสอง ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์
อ้าว
บ่ตีเป็นบ้านเลขที่หวะ <laughs>
เอ อบ้านเลขที่สี่สิบห้ามันบ่ออกดอกเนาะ
สี่สิบห้าบ่บ่ออกแม่นบ่
อืม มันบ่เคยออกสี่สิบห้า
อืม
นี่ล่ะเลขมีเท่านี้ล่ะ
เลขสี่เนาะแปดสี่เนาะที่ปู่เพิ่นให้
อืม อืม เออเอาเด้อตามเขาเพิ่นว่า
อ๋ออ๋อนี่เด้ๆที่แม่น้อยว่าให้มาเลขแปดตัดครึ่งตัดครึ่งแบบนี้แม่นบ่
อืม ตัวเดียว เออ อืม
ก็เลยเหลือสี่
เออเฮาเลยว่าบ่แม่นแปดสี่บ่นี่เดี๋ยวเฮ็ดเป็นเออ
แปดสี่จ้ะแม่น้อยก็เลยคิดว่าแปดสี่บ่ว่าซั้นเดะอืมว่าบ่หั้นแม่น้อยให้ตัวใดแหน่เกาะ
ห้า
ห้าให้
ห้าศูนย์
ให้ห้าศูนย์บ่
เด้อ เออห้าร้อย
ห้าร้อยอันที่ให้ลงคลิปอันพวกอัน
อืม
แม่แดงไปนี่บ่
อืม
ห้าร้อยติ
เออให้ห้าร้อยเพราะว่าเราฝันว่าเขายกมือให้ห้านิ้วเด้
จ้ะ
บอกว่าเราเบิ่งล้อรถจักรยาน
<laughs>
บาดเลขเลขอีกชุดหนึ่งเขาซื้อห้าสองศูนย์
จ้ะ
แปดสองศูนย์เขาซื้อ
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้ามันสิถึงเกนกมันยิงน้ำใส่ตัว
อะไร <laughs> เล่นสงกรานต์บ่
นี่ล่ะ
อืมงวดนี้งวดประจำวันที่
สิบหก
สิบหก
เมษา
เมษายนหกสี่เนาะค่ะ
มัน กระโดนเพศ
แม่น้อยเพิ่นก็ฝันมาตัวนี้เนาะจ้ะเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่เรือนให้เนาะค่ะเนาะเป็นให้มาเลขแปดตัวเดียวเพิ่นก็เลยบอกว่าตัดครึ่งเนาะค่ะเนาะตัดครึ่งเพิ่นก็เลยได้มาสี่เพิ่นก็เลยให้แปดสี่เนาะค่ะแปดสี่สี่นี่เนาะจ้ะเล่าความฝันแม่น้อยสู่ฟังเพราะว่าเสียงแม่น้อยน่ะอาจจะค่อนข้างแหบเนาะค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมทางภาคกลางจะฟังบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันว่านี่จ้ะปู่ให้มาเลขแปดเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นหัวพญานาคเนาะค่ะแม่น้อยเพิ่นก็วาดบ่เป็นอันนี้เป็นหัวพญานาคแล้วเพิ่นก็ขีดหางลงมาเนาะจ้ะ
ไปแล้ว
ขีดหางลงมานี่ก็เลยแม่น้อยเพิ่นก็เลยตีเป็นแปดแปดสี่สี่เพราะว่าเพิ่นบอกให้แบ่งครึ่งเนาะจ้ะเนาะแปดสี่สี่เขาเจ้าก็เล่นกลับเอาเนาะค่ะเนาะแปดสี่หรือว่าจะสี่สี่ก็ได้นะคะอันพวกนี้บ่แม่นนะคะอันนี้เพิ่นถามจาก
ก้นหลุมไว้ซื่อๆ ก้นหลุมไว้ จะลง
อ้ายพหัสดอกนี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์สองเก้าสองหกนี่เนาะจ้ะ
ไปแม่ สิสร้างฟ้าโอ้สิสร้างกาบ่
เนาะ
สิสร้างอันอันนั้นแล้ว
ของแม่น้อยก็
อัน
มีแค่สามตัวนี้นะคะ
ต้นสร้างแล้วแล้วเอาปูนมา
แปดสี่สี่เนาะจ้ะเนาะนำมาเบิ่งอันนี้ส่วนของอันนี้ของ
ปูนร้อยเศร้าสอบละหกสิบบาท
ของลูกสาวแม่น้อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ของยายน้อย
อย่ายิ่งมาถึงเพิ่นไม่ถึงโทรศัพท์เพิ่นไว้บอกกันนี่
เล่นสงกรานต์
ลูกมึงมันหยอกไอ้นก
<laughs> อยากหยอกผู้สาวบ่
อย่าหยอกผู้สาวดิเดี๋ยวนี้
<laughs> ทำไมไม่ใส่กางเกง
ไปแม่ไปเอามาใส่แม่
นี่นะจ๊ะของยายน้อยก็แปดหกสี่สี่แปดหก
เดี๋ยวเอาส่งให้มันน้องกัน
หกสี่แปดหกสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็ล่างสามหกหกศูนย์แล้วก็เก้าสี่แปดเก้านี่เป็นของลูกสาวยายน้อยนะคะให้มาสี่ตัวบนสี่ตัวล่างนะคะสามหกหกศูนย์เก้าสี่แปดเก้าเป็นของตัวล่างของลูกสาวยายน้อยนะคะเน้นให้หกศูนย์แล้วก็แปดเก้าส่วนบนมาสองหกสี่หกแปดสี่เจ็ดสองเน้นให้สองหกแล้วก็แปดสี่นะคะนี่เนาะจ้ะเนาะ
เอามาใส่กางเกงให้พี่นกเร็วๆเร็
<laughs> เอาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด็ดๆเนาะจ้ะเนาะ
อย่าเล่นน้ำเปียกเงี้ยเปียกนี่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 
ค่ะผู้ใดสนใจสั่งครีมสิวฝ้ากระจุดด่างดำ หน้าเหี่ยวย่นนะคะอยากหน้าเต่งหน้าตึงนะคะ
มันง่ายพ่อได้ก็มีแต่
สนใจ
เออมันหยอกหยอกแล้วเนาะ
สั่งได้นะคะ แอดไลน์ที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะคะ ขึ้นเบอร์ไว้ที่ซ้ายมือของท่านผู้ชมที่หน้าจอนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า
โอ้ย